ครับผมอะซีรีส์เราเป็นยังไงคะพอปล่อยภาพโปสเตอร์หนังก็พุ่งติดเทรนด์อัชนีหนึ่งของที่ไทยแล้อยนี้ยังไม่ใช่เป็นโปสเตอร์จริงๆครับใช่แต่ว่าเป็นเราแสดงอะรู้สึกยังไงบ้างโอ้รู้สึกตื่นเต้นครับผมแล้วก็รู้สึกกดดันด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่ใช่ซีรีส์มันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพวกเราแล้วก็ภาพยนตร์มันต้องแบบว่าเล่นชัดเล่นละเอียดมากกว่าอะไรครับผมแต่รู้สึกว่ามีใจมากที่ได้เล่นเรื่องนี้ครับผมอย่างตัวนันิทยาเองก็มีคนอ่านเยอะด้วยเรื่องนี้ ใช่ครับก็แฟนแฟนผมกเราก็ก็ไปตามอ่านเหมือนกันครับแล้วแฟนก็ตอนแรกก็บอกว่าอยากให้หนูกับพเนียมาเล่นจ้างในวันนี้ก็ได้เล่นแล้วครับก็หวังว่าทุกคนจะรอติดตามหนูกับเนียก็ทุกคนก็เป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากๆสำหรับผมเลยครับเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วก็ แนวอีกครับแนวค่อนข้างออกแบบเสียวขวัญซึ่งก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับน่าจะยาก,กพอสมควรเลยแต่กน็น่าสนใจมากเพราะมันเป็นแบบพีเรียบแบบโรแมนติกสยองขวัญอะไรเงี้ยใช่เรามีความกลัวอะไรอย่างี้ได้ไหมคะเวลาเล่นสยองขวัญอะไรเงี้ยอยากเล่นเป็นผีกันทั้งสองคนเลยตอนนี้ <c oughs> <c oughs> ยกกันเป็นผีแล้วเราถือว่าเป็นผี <c oughs> แต่ก็น่าสนุกรับผมคามว่าถ้าจำลองสถานการณ์แล้วเป็นฉากที่ต้องเจอหรือว่าเหตุการณ์ก็ตัดได้อารมณ์ ก็แค่กลัวอยู่นะจะกลัวคุณนี่เป็นคนที่กลัวอยู่แล้วไหมคะถ้าเป็นพัดทำสแคร์ตกใจปกตินางผีผมไม่ดูเลยครัโดยเฉพาะที่แบบว่าไม่ดูเลยชวนหนไปสวนสนุกไปแบบว่าบ้านพี่สิงไม่ไปไม่ได้ไก็ไม่ชอบกับกลัวผีแต่ในชีวิตจริงก็ก็จะกลัวเวลาที่แบบ เวลาที่อยู่คนเดียวหรือว่าเวลาที่ได้ยินเสียงอะไรไปแปลกๆเียเขาจะกลัวแบบว่าจินตนาการเองเงนี้ใช่ไหมใช่เขาแต่ถ้ามันไม่มีอะไรมาแบบมากระตุ้นก็จะไม่คิดแล้วแบบงทีเขาถ้<อ>งเข<อ>งสาสั่จะมีความกลัวไหมคะด้วยบรรยากาศด้วยอะไรอย่างนี้ดูจากภาพโปสเตอร์ grammar, ก็ดูน่าก,กลัวแล้วนะก็นน่าจะกลัวอยู่เหมือนกันครับ <laughs> นี่ตรงนี้ก็มืดๆไม่มีอะไรอยู่ข้างในด้วยไม่มีแล้ะยังนี้ปกติเวลาแบบว่าตัวผีอะเราทำยังไงให้เราจะไม่กลัวกลัวผีทำยังไงไมยกลัว ผมอยากเล่ามันอยู่ดีนึกออกเรื่องนึงมันมีของเล่นที่มันเป็นแบบจระเข้ที่มันมีเสียงที่จิ้มๆจิ้มอ่ะเคยเล่าให้หนูฟังน่ากลัวมากแล้วแบบเวลาเปิดมันจะมีเสียงลัวเราแบบเป็จระเข้แล้วตอนนั้นหลับไปแล้วอ่ะแล้วตอนนั้นอยู่คนเดียวด้วยแต่มันอ้าอยู่ครับผมแต่มันไม่มีเสียงแต่ตกดึกประมาณจำเวลาไม่ได้ช่วหรือมันก็ล้อแล้วผมเข้าใจละเวลาเราต้องตามหาแล้วเราต้องไปจบมันเราก็เดินออกไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่อันนี้น่ากลัวมากน่ากลัวมากแล้วแบบว่าตอนนั้นคนลุกเลยแบบสู้เลยแต่รไม่เคยเจอสวดครับถ่ายแวตาแต่รูดี้ไม่เคยเจอย่ายแววตาถ้าผมเคยได้ยินเสียงแวววๆครับแต่ว่าไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับเคยแบบได้ยินตั้งแต่เด็กนุ๊นแต่ก็ไม่มีอะไรครับไม่เคยเจอไม่แต่ก่อนเริ่มเลยเราก็ไหว้สิ่ักสิผไว้าท่อย่างความพร้อมนะคะมาเล่นภาพยรมันต้องแบบ่อันกว่าเล่น ก็ต้องทำก็ต้องทำกันบ้านน่ะมากๆเหมือนกันครับเพราะว่าน่าจะยากเลยใช่ก็มีมีวิร์ชอปอะไรบ้างแล้วโอ้ลมลมจลมันางตัวคาแรคเตอร์ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้วคาเอร์งผมเ้าูก็ชื่อแสงระวีครับหรือว่าแสเรียกว่าน้องราวีก็ได้น้องรวีน้องรวีน้องรวีก็อายุ21่ครับ สูงเท่าหนูเลยเป๊ะ้อย <laughs> <laughs> เขาเขียนมาเพื่อนหนูหรือเปล่าเนี่ยหนูก็ไม่รู้แต่ว่าคาแรคเตอร์นี้ก็มีส่วนที่คล้ายหรือว่าตรงกับหนูเยอะเหมือนกันนะค,ะ <laughs> ครับคาแรคเตอร์นี้ก็จะเป็นคนที่แบบตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาจะเป็นคนไม่ค่อยสู้คนเท่าไหร่ครับแต่ว่าพอโตมาเขาก็จะเริ่มสู้แล้วใครดีมาเขาก็ดีกลับเขาแต่ว่าใครร้ายมาเขาก็พร้อมที่จะสู้แล้วก็ร้ายกลับอย่างสาสมเลยน่ากลัวมากนะ <st> แต่ก็รู้จุดจบแล้วสุดท้ายน้องระวีก็รักพี่ขับเพิ่งพี่ขับเพิงอะพี่ขับเพิงอี่เพิงก็อายุ25ส,สูง้วเป็น2เขียนตรงเลยนะหมายถึงว่าอายุก็ตรงครับผมค <g ül> ือมันจะเป็นคนอื่นเล่นไม่ได้นอกจากเราสองคนแล้วนะอย่างเงี้ยไม่ใช่อายุไม่ตรงอายุไม่ตรงครับผมก็เขาก็จะตอน,นเด็กๆใสใจดีครับผมแต่โตมาก็จะมีกําแพงครับผมเพราะว่าถูกแบบเลี้ยงแบบตามใจครับผมแล้วก็จริงๆอะผมมองเขาว่าเป็นคนที่ใจดีแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า รักเดียวมันคงครับผม่ซึ่งอารมณ์มเหมือนมีความถึงเคียดเหมือนกันนะซึ่งแบบเขาเป็นคนเนี้ย้วยเรียบร้อยหัวสรดเท้าอะไรเงี้ยใช่จริงจริงเรื่องนี้เป็นจานด่วนเราเทคิวให้เต็มที่ได้ไหมวิเทคิวให้เต็มที่ไหมจานด่วนไม่ด่วนขนาดที่ทราบมาทราบมาระยะหนึ่งแล้วครับผมก็มีการบอชมาบ้างนะด้วยครับผมก็เทคิวให้เต็มที่ไหมเต็มที่แน่นอนเต็มที่ใช่อยากอยากเล่นภาพยนตร์มานานมากเคยบอกพี่อว่า อยากเล่นภาพยนตร์เพราะอยากเห็นแบบเราอยู่ในจอยใหญ่ที่ใหญ่กว่าโทรทัศน์อะไรเงี้ยก็ได้มีโอกาสได้เล่นอย่างไรตัวเห็นมันเป็นหนังร้องควันความจีนความฟินลอกมีความคาดหวังกันทุวคนมันจะมีไหมคะเรื่องนี้คิดว่ามีไหมมีมีอะไรครับยังไงก็ต้องมีครับถ้าไม่มีนุ่นดิวก็จะเสกให้มีเราเสกให้มีเลยเหรอได้ไหมมีด้วยตัวเองก็คิวจะยิมโควัยเกินหมดหรอไม่รู้ก็ต้องมีอยู่แล้วแหละก็มีเพิ่มอ่ะเนาะ รอดูครับผมว่าจะเป็นยังไงฝาค่ะถ้าก็ฝาภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูกับพียด้วยนะครับก็เป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติกกึ่งสยองขวัญนะครับก็ชื่อเรื่องว่าดับแสงระวีครับก็ฝากพี่บัปเลิร์กกับน้องระวีด้วยครับพวกเราก็จะทาให้เต yeah. okay. ็มที่เลยใช่ครับผมแล้วก็ฝากนักแสดงทุกคนด้วยแล้วก็ได้มีโอกาสกับ่วมงานแบบรุ่นใหญ่ก็ตื่นเต้นมากก็ จะเก็บประสบการณ์แบบให้มากที่สุดเท่าหนูเนานะก็ฝากด้วยครับดับแสงราวีนะคะับทเมเจอร์ด้วยขอ,องน่าเดือ